โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ Saen Fishing ครับ ก็วันนี้กลับมาอีกแล้วนะเพื่อน คลิป ตกปลาด้วยกุ้งปิ่นนะ ก็บอกเลยว่าคลิปนี้ มีของเด็ดมานะ กุ้งปิ่นแต่ผมจะให้ดูนะฮะกุ้งปิ่นอะแบบไหน บอกเลยว่าวันนี้บอกเลยว่าจัดหนักจริงๆนะ เดี๋ยวนะครับ เนี่ยโอ้ยกุ้ง กุ้ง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  เดี๋ยวนะ ตัวโคตรใหญ่เพื่อนดูดิฮะ ดูดิเพื่อน วันนี้มากับกุ้งเป็นที่ว่าโหมหายักษ์ ตัวเท่านิ้วโป้งอะไปเพื่อน ไม่รู้ว่ามีตัวกินไหมเนาะก็ มาลองดูนะฮะ กุ้งตัวเล็กๆผมหาไม่ได้นะครับเพื่อน มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ ก็หวังว่ามีตัวกินนะครับ ถ้าโดนเนี่ยบอกเลยว่าของหนักอ่ะ ถ้าโดนเนี่ยคือของหนักแน่ๆถ้าไม่กินก็ไม่กินเลยนะ ขอลองดูครับ ตอนนี้ก็น้ำเต็มฝั่งนะ หวังว่ามีตัวกินนะครับ วันนี้ก็ใช้เบ็ด คันเดิมนะครับเพื่อนๆคันอันนี้คันนี้ก็เวท 12-25 นะของใบสันเพื่อนๆลอกก็เบอร์ 3,000 ของเดว่านะฮะ แล้วก็ ตะคอนะฮะเบอร์ 16เพื่อน แล้วก็ช็อกลีด40 ปอนด์ผมว่าเรียกไปนะเพื่อนแต่ว่าผมไม่มี มีแค่ไซส์เดียว แล้วก็ตะกัวนะ ก็วันนี้มาสูตรใหม่นะเพื่อนสูตรใหม่สูตรที่ว่า มีนาต้นนาต้นแนะนำมานะ ก็ผูกแบบนี้ แล้วก็ตัว ตะกัว อยู่ บนพื้นแล้วก็เหยื่อลอยน้ำเนาะก็ผูกประมาณนี้เนาะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะเพื่อน นี่แบบนี้ก็นาต้นจากช่องLet's Go Fishing Thailand นะครับ <laughs> ก็แนะนำมานะครับ ก็นาเขาตกปลาเก่งมาก ก็ผมก็ดูคลิปน้าหลายคลิปแล้วนะฮะ นี่ครับ อย่างนี้ก็แบบ ตะกัวตกพื้นแต่เหยื่อยังลอยผิวน้ำอยู่นะ โอเคฮะ ไปลุ้นกันเลยเพื่อน หวังว่าวันนี้มีตัวโดนนะครับเพราะว่ากุ้งเป็นก็บอกเลยว่าราคาแรงมากช่วงนี้ <laughs> ผมซื้อมา10 ตัวครับเพื่อนๆตัวละ8 บาท เมื่อคราวที่แล้วผมซื้อมาตัวละ4 บาทครับเพื่อนๆแต่ว่าคราวนี้ตัวละ8 บาทนี่ราคากันเองนะเนี่ยถ้าราคาคนอื่นซื้อก็น่าจะตัวละ10 บาทครับเพื่อนๆวันนี้เอามา10 ตัว งบ80 บาท โอเคทุกคนมาลุ้นกันนะครับว่าจะมีตัวไหม เดี๋ยวผมจะไป ตรงคอทีนะฮะ เราตกตรงแถวโพสะพานนะเพื่อนเพราะว่าปลาใหญ่มันจะอยู่น้ำลึกๆเพราะว่ายิ่งช่วงกลางวันอย่างนี้นะเพื่อนเพราะว่าน้ำมันร้อนนะฮะ พวกปลาใหญ่อาศัยอยู่น้ำลึกๆนะ ถ้ากลางคืนเนี่ยมันจะเข้าตื้นๆ กลางวันอย่างนี้ผมว่าน่าจะ ออกไปโพสะพานนะฮะ พอโพสะพานน้ำลึกไงเพื่อน โอเค ตายเถอะ แล้วผมจะตกยังไงเพื่อนดูสิครับคนดำห่ออย่างเงี้ย แล้วปลาที่ไหนจะมาเข้าให้ผมไหมเนี่ย จะเลยโพธโยม จะกลับบ้านแล้วจะตกต่อ ได้เถอะ โอเค ลองตกไหนก็มาแล้วเพื่อน เรามาตกดูนะฮะ ว่าหมดหวังนะ เพราะว่ามีคนดำอยู่ใต้สะพาน ปลาน่าจะหนีหมดแล้วนะ ลองไปยกต่อหม้ออะไรนะเพื่อน ตรงต่อหม้อน่าจะมี น่าจะได้นะฝั่งนี้เขาไม่มากันหรอก ผมว่าฝั่งนี้เขาไม่มานะฮะ ลองดูครับเพื่อน โอ้ยกุ้ง โอ้โหเพื่อนครับดูสิครับดูกุ้งสิครับ บอกแล้วกุ้งโคตรใหญ่ครับ นี่ฮะ <laughs> นี่ครับ โอ้โห my god ดูกุ้งผมดิเพื่อน โอ้โหใหญ่จริงเพื่อน โอ้โหใหญ่กว่านิ้วโป้งผมอีก โอเค ไปลุยกันครับ ขอให้โดนนะเพื่อน เพราะว่าข้างล่างตกไม่ได้เพื่อนพอดีมีคนดำหออยู่เนาะเยอะ เรา ปลาใหญ่มันระแวงนะถ้าคนดำลงน้ำไปมันก็หนีหมดนะฮะ ก็ตรงนี้แล้วกันฮะ ขอให้มีตัวกินนะ ข้างๆต่อหม้อผมว่าน่าจะมีไอ้เก่านะโอ้ยเก่าพวกกระโพงมีนะตรงเนี้ย แต่วางให้ไม่กินเถอะ บอกเลยกุ้ง เหยื่อผมนี่บอกเลยว่า <laughs> ใจจริง น่าจะเอาไปต้มน้ำปลาเอ้ยแช่น้ำปลาเนาะ เอาไปยำกุ้งติ้น ก็อร่อยนะเพื่อน ไม่เป็นไรตกมาสักพักนึงนะ ถ้าตกลงมาไม่กินนะเพื่อน แล้วเจอกุ้งแช่น้ำปลา โอ้ยกุ้ง ดูกุ้งดิเพื่อน โอ้โห ทำไมเงียบจังเลยเพื่อน อุตส่าห์เหยื่อสดนะฟ้ยเหยื่อดีด้วย เหยื่อราคาแพงด้วยน่าเอามา กินมั้งเถอะ บางทีมันก็เกินไปนะเพื่อนเพราะว่าเหยื่อผมตัวใหญ่เกินไป ผมเข้าใจ ผมคิดว่าเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ไง <laughs> ก็ธรรมดาเนาะ แต่ปลาเล็กๆผมไม่กล้ากวนไง เพราะโหกุ้งตัวเท่านิ้วโป้งนะครับ ต้องเป็นกระพงไซส์โล2 โลเลยมั้งเนี่ย ถ้าไม่มีตัวเนาะ กลางวันอย่างเงี้ยมันไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า ก็ลองดูฮะ ลุ้นกันต่อไป ขอเปลี่ยนเหยื่อนะเพื่อนเพราะว่าตรงนี้ตัวใหญ่เกินไปปลาไม่กินเลย เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ไม่ไหวครับขอตัวเล็กมั้งเถอะ อือหือแต่ละตัวตัวนี้ได้อยู่ โอเคนี่โอเคโอเค <laughs> เมื่อกี้เนี่ยเหยื่อโคตรใหญ่ครับ มันไม่เหมาะที่ตกช่วงกลางวันโอ้โหแม่มีคนด้วยตรงนี้ จะตีซะหน่อย มีคนดำคอยอยู่ข้างล่างครับเพื่อน ไม่เหมาะจริงๆวันนี้ เรามาผิดวันจริงๆเลยเพื่อน โอเค สักตัวเถอะ ตอนนี้ผมก็ไล่ยก เปลี่ยนเหยื่อเป็นกุ้งตัวเล็กๆหน่อยนะกุ้งสัก นิ้วก้อยได้มั้ง ตัวย่อมๆลงมาหน่อยนะเพื่อน เพราะตัวใหญ่มันปลาไม่กินอยู่แล้ว แล้วอย่างใต้สะพานเพื่อนมันกวนเยอะมากเลยเป็นคนมาดำหอยเนาะอยู่ข้างอะ ปีนขึ้นมา แล้วปลาที่ไหนจะมาอยู่เข้าใจปะ ถ้าเราจะมาตกกลางคืนมันควรจะดีมากเลย ช่วงกลางวันนะมันไม่ work เท่าไหร่ครับ มีคนมากวนเยอะ มือจะมีตัว โฉบอยู่นะ นั่นๆๆไม่รู้ปลาเล็ก ปลาหรือกุ้งกระโดด อยู่ครับเพื่อนอยู่ครับเพื่อนเอ็ก อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ <laughs> โอ้อะไรเนี่ย โอ้โหของแบบ โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงครับเพื่อนๆผมนึกว่าปลากินไง โอ้อีกบ้าเอ้ยปลามันฉลาดไอ้ปลาตัวนี้มันโง่จริงเลย โอ้โห โอ้ โอ้ยตายเถอะ นับแต้มไหมเพื่อน อะ นับแต้มไหมครับ <laughs> มัน ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เราได้นับแต้มไหมเพื่อนปลาติดพุงมาปลาสลิดโอ้โหแบบ อะไรวะเนี่ย เออให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะกุ้งปินมากินหนวดหมดเลี่ยมเลย โอ้ปลาสลิดมันเยอะเกิน เนี่ยมาต่ออยู่เพื่อน บางทีไอ้ลูกปลาครับไอ้พวกปลาสลิดนะครับ ชอบมากัดหนวดกุ้งหมดนะครับ ให้ตายเถอะเพื่อน กุ้งตัวเท่านิ้วโป้งได้มั้ง ลงไปปุ๊บดูสิครับสิ่งที่มันทำมา โอ้โห ไม่เหลือไส้เลยนะไปดูนะครับมันกินหมดหนวดทุกตัวทุกอันทุกเส้น นี่ผมบอกเลยว่าปลาสลิดแน่นอนนะเพื่อน โอ้ให้ตายแต่กุ้งเป็นเรา กุ้งเป็นราคา8 บาท หมดราคาเลยนะมาดูดิฮะ โอ้ให้ตายเถอะ แกะ ลองแกะเปลือกดิ โอ้ กุ้งเป็นหมดราคาเลยตกแบบนี้ ขนาดกุ้งตัวใหญ่ๆไม่เหลือแล้วครับเพื่อนๆดูครับมันกินหมดเลย บอกเลยว่าปลาสลิดแน่นอนจังหวะนี้ณเวลานี้เนาะ ปลาสลิดเยอะ ลองดูนะฮะ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวกดปิดเอ้ย ให้ตายเถอะกุ้งเป็นชั้น อยู่ครับ ไอ้เก่าน้อย เอาแล้วครับ กุ้งปิ่นมันตัวมันใหญ่ไปเพื่อนมันไม่กล้ากินนะ พอจะไม่พอปากมันนะ อย่างเงี้ยกุ้งแกะเปลือกก็กินได้อยู่เนาะ มากินอยู่นะแต่ไอ้เก่าเล็กนะเพื่อน ผมแนะนำนะกุ้งไซส์ประมาณนี้นะต้องมาช่วงกลางคืนหรือว่าเช้ามืด เพราะปลาใหญ่ยังอยู่ใต้สะพานไง พอสายๆปลาก็ออกหมดนะเพื่อนๆตอนนี้ก็เหลือแต่ปลาสลิดไอ้เก่าน้อยๆแบบนี้ฮะ ก็กุ้งเป็นตัวใหญ่ ก็ไม่เหมาะที่จะมาตกแบบนี้นะ ถ้าจะตกเช้ามืดนะเช้ามืดกลางคืนนะเพื่อน โอเคถือว่าหนึ่งแต้มนะเพื่อนปล่อยนะ โอเคยังได้อยู่ครับ นี่ครับ ตกกุ้งตายแล้วกันนะกุ้งเป็นไม่กินก็ กุ้งตายแล้วกันนะเพื่อน โอเคเพื่อนๆตอนนี้ก็เวลาหมดเวลานะครับ ก็ตอนนี้ก็ กุ้งปิ่นก็ยังเหลืออยู่หลายตัวนะ เหลืออยู่7 ตัว สรุปว่าผมใช้กุ้งเป็นไปใช้แค่3ตัวนะเพื่อนๆตกมาหลายชั่วโมงอยู่นะ3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงกุ้งเป็น3ตัวเพื่อนๆคิดดูอะ อีกอย่างหนึ่งกุ้งมันตัวใหญ่ไปนะทุกคนตัวโคตรใหญ่ครับ ก็มันเหมาะที่จะตกช่วงกลางคืนมากกว่าเนาะช่วงกลางวันปลาใหญ่มันออกหมด ถึงแม้ว่าน้ำเต็มก็จริงเถอะแต่ว่าปลาใหญ่มันจะไม่เข้า มันอาจจะเข้าช่วงดึกๆและช่วงเช้าๆ พอช่วงกลางวันนี่มีคนขึ้นมาดำลงมาดำหอยอยู่ใต้สะพานเยอะหลายคนอยู่นะ เพราะว่าปลาก็หนีหมดนะฮะ ก็ เหยื่อนี่ก็ผมเก็บไว้นะเพื่อนเนาะผมก็ออกไปก่อน ถ้ามีโอกาส ถ้ามันไม่ตายหมดนะเดี๋ยวคืนนี้ผมจะมาซ้ำอีกคลิปหนึ่งเนาะแต่คลิปนี้ผมก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็ได้แต่ปลาสลิดนะครับ ปลาสลิดกินหมดนะเพื่อนอุตส่าห์เอากุ้งเป็นเกลียวลงไปนะพอขึ้นมานี่แบบหนวดขา ลูกตา ไปหมดนะครับเพื่อน ปลาสลิดกินหมดนะครับ ถึงกุ้งใหญ่มันก็ไม่กลัวนะปลาสลิดอ่ะ มันกินหมดนะครับ โอเคเพื่อนๆครับวันนี้ผมก็ลาตัวไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ตัว กุ้งเป็นดูแชร์ไปเพื่อน โอ้โห ใจจริง <laughs> ไปแล้วครับ